หัวซักปักกระเทียมแนวนั้น
มานั่ง มานั่งรอ มานั่งรอลม
เขาเจ้าใส่บล็อกอันนี้แล้วก็เอาดินมาอัดให้มันแน่นเนาะ แล้วก็สิเป็นหญ้า ก็จะเดินแล้วก็สวย
มานั่งรอลม มานั่งรอลม
แต่ว่าเว้าถึงอัน คือจั่งอยู่นานี่ก็พอเฮ็ดได้แบบนี้ เฮ็ดให้ดินมันแน่น ฉันว่า แต่ถ้ามันบ่แน่นมันก็สิโคลงเคลงไปจั่งซี้ แต่มันก็เป็นแบบศิลปะเนาะ บ่แล้วล่ะบ่แล้วแต่บักอันนี้ เก็บเธอไว้ในดวงใจ แสดงว่ามันก็ต้องไปเชื่อมกันกับอันแม่น้ำโขงอะดิ อันนี้นะ หมายถึงบ่อท่อมันนะเนาะ มันก็ไหลกันมาเรื่อยๆ เนาะ เขาบอกว่า บรรยากาศมันแบบเป็นตานั่งกินหมูกระทะชิวๆ แต่มันก็ร้อนอะนะ
แม่น ต้องอากาศลมดี
โอ้ ก็บ่แปลกคนสิบ่สำบาย เมื่อคืนฝนตก มื้อเช้าหนาว ตกเที่ยงมาผัดฮ้อน <laughs> แลงมาผัดลมบัดนี้ เมื่อคืนฝนตกอยู่ได๋ อยู่บึงก็ตก
เขาคือบ่รู้เรื่อง มดไปอยู่ตีน
บ่ เขาเจ้าว่าอันอีหยังก็
มดอยู่ตีน
เขาเจ้าว่าอันอยู่แถวโนนจำปาอยู่อีหยังมันตก บางทีบางหม่องก็ตกปล่อยๆ เอาเด็กน้อยเนาะมาแล่นอยู่นี่ แล่นให้มันเมื่อย เมือฮอดเฮือนบักบู้
เดินไป
คืออยู่นา แต่เฒ่ามันไป เออ เมื่อยละเมือนอน
ไปย่าง
สลบเลยบัดนี้ เทอร์ร็อกทร็อกเทรค เหมือนเขาเจ้าน่าจะถมออกมาเรื่อยๆ มั้งตรงนี้
เขาเจ้าก็น่าจะปูเป็นหญ้าเป็นหยัง
แต่ก็สวยนะ หน้าหนาวเป็นตามานั่ง ก็บ่แน่มีว่าเขาเจ้าอาจจะมาเฮ็ดถนนคนเดินอยู่เส้นนี้ก็ได้ เพราะช่วงหนึ่งเขาเจ้าเคยเฮ็ดอันถนนตลาดขายของบ่แม่นเนาะ ตลาดนัดอะ คักอยู่นะตอนนั้น ตอนมันมีงานน่ะเนาะ คักอยู่ตอนที่เขาเจ้าเฮ็ดอะ มันก็เดินได้เรื่อยๆ มันไกลดี อยู่ มื้อนั้นอยู่สวนอิหยัง สวนอันนั้นผัว ที่ว่ามันมีงานน่ะ ที่ว่าเฮาย่างไปแล้วน้องคุณได้วาดรูปอะ อยู่สวนใกล้ๆ กันนี่เนาะ
อยู่ข้างหลังโน้น อยู่ตรงอันพิพิธภัณฑ์อวกาศอีหยังมันน่ะ ดาวอะไร
โอ้ เหรอ นึกว่าสวนนั้น เมื่อคืนหาม่วน ฉันว่างานอันนั้นนะ จัดน้อยๆ อะ พอดีย่าง ฉันว่า
แต่เสียดายอากาศร้อน
ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ เมื่อคืน ดีดี เป็นแบบ ผู้เฒ่าอยู่ในหมู่บ้านในซอยนะ เพิ่นว่า อู้ย มาเฮ็ดซุปีเด้อลูกหลานเอ้ย เพิ่นว่าเขาดีใจหั้นนะ เขาเห็นแล้วแบบเด็กน้อยเฮ็ดออกมาก็งามเนาะ
มันครึกครื้น
เออ มันครึกครื้น เออ มาเฮ็ดซุปีเด้อ มันเป็นการพัฒนาชุมชนน่ะ ก็คือเขาก็ใช้ในสิ่งที่เขาเจ้ามีอยู่แล้ว ผู้ใดมีหยังก็เอาออกมา บ่จำเป็นต้องซื้อสินะ มันก็จัดงานสามมื้อเนาะ เว้าถึง เหมือนงานจุ่มบ้านเชียงกะ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดนำกันกะคักเขาว่า เฮ็ดดี พอได้มีกิจกรรมให้ได้ร่วมกันเนาะ